สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หารถดีๆวันนี้นะครับพี่หลามกับน้องศิลป์จาก
ครับ
Car Addict
ครับ
มีความภูมิใจนำเสนอ
ครับผม
นี่คือรถไฟฟ้ามือสอง
รถไฟฟ้า มือสองคันแรก
คันแรกของรายการเรา
ของรายการเรา
โอ้โห สุดยอดมาก เป็นรถไฟฟ้ารุ่นแรกๆที่มาขายในประเทศไทยด้วยนะ
ใช่ครับ
นี่เลย ORA Good Cat
ORA Good Cat
รถมือสองสภาพดี เหมือนใหม่ของแท้ แนะนำบริการผ่านใจได้สบายทันสมัยทุกแนวทาง มาดูกันเถอะ
คันนี้เป็น Ultra ห้าร้อย
อุ้ยตัวท็อปเลย
หลังคาเป็นกระจกด้วย
ปีอะไรครับ
สองพันยี่สิบสาม ครับ
ที่บอกว่าปี สองพันยี่สิบสาม เพราะว่าสีนี้เพิ่งมาตอนปี สองพันยี่สิบสาม
ใช่ครับ เปิดตัวราคาเนี่ย
อ่า
เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท
นี
อ่่า
คือมันเป็นช่วงเวลาที่ Good Cat เนี่ย
ครับ
เขา step ราคาลงมาครั้งที่หนึ่ง
จากล้านกว่าลงมาเหลือ เก้าห้าเก้า
เพราะปกติตัว Ultra ห้าร้อยเนี่ย
ล้านนิดๆใช่
ล้านกับหลักหมื่น
ล้านล้นๆ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ล้านกับหลักหมื่นใครที่ซื้อล็อตแรกๆจะจำได้
ใช
แล้วเขาก็นี่คือการปรับราคาล็อตแรกลงมาเหลือ
่
เก้าห้า
เก้าห้าเก้า
เก้าห้าเก้า
อ่า มากับสีเขียวพิทาชิโอ
สีเขียวโอ้สีสวยมาก
อ่า
นะฮะ แล้ววิ่งน้อยด้วยคันนี้รถกี่ปีนะ สองพันยี่สิบสาม
รถปียี่สิบสาม ยี่สิบสี่ รถปีนิดๆป่าปีครึ่งอ่ะ
รถปีกว่าๆ
ประมาณปีครึ่ง
อ่าวิ่งไป สองหมื่น
สองหมื่นหนึ่ง
สองหมื่นหนึ่งพัน กิโล
ใช่ สองหมื่นหนึ่งพัน
โอ้โห
กิโล
ขายราคาเท่าไหร่ครับ
คันนี้ราคา สี่แสนแปดหมื่น บาทครับ
โอ้โหถ้าเทียบกับราคาตอนเขาซื้อมาเนี่ย
ครับ
รถรถคันนี้ผ่อนหมดยังครับ
คันนี้เจ้าของซื้อเงินสดครับ
ซื้อเงินสดเลย
ซื้อเงินสดครับ
โอ้โหยังไม่มีค้างไฟแนนซ์ด้วย
เล่มลอยเลยครับ เล่มลอยมาเลย
แล้วก็ตัดราคาขายแบบเรียกว่าเกือบครึ่งเลยอะ
ใช่ครับ
ครึ่งหนึ่งเลยก็ว่าได้
ใช่ใช่ใช่
สี่แสนแปดหมื่น
สี่แสนแปดหมื่น บาท
นี่คือราคาที่เขาขายวันนี้
ครับ
บางคนอาจจะกำลังตั้งท่าจะซื้อรถไฟฟ้าอยู่
อ่า
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ลองมาดูมือสองคันนี้ดู
ครับผม
ไม่ไม่เยอะสองหมื่นหนึ่ง
ไม่น้อยไม่น้อยเลย
แล้วพวกรถไฟฟ้าพวกนี้เขารับประกันกันเป็นแสนโล
คันนี้แปดปีกับแสนห้าถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อ่าแสนห้าหมื่นโลเพราะฉะนั้นยังเหลืออีกเป็นแสนโล
อ่า โอ้สบาย
กับราคาที่หายไปคือถ้าไปเทียบว่า ราคานี้นะ
ครับ
เทียบกับรถไฟฟ้ามือหนึ่งตอนนี้นะ
ครับ ครับ
ในท้องตลาดนะ
ครับ
คันนี้ได้เปรียบกว่านี้หน่อย
ครับ
อ่าเพราะสภาพเขาดีมาก
ใช่ใช่
นะฮะราคาเนี่ยคือตอนนี้คุณจะไปหา สี่แสนเก้าหมื่น มันก็ไม่ใช่ไซส์นี้ไง
อ่าใช่
เพราะ ORA Good Cat เนี่ยเขาไซส์ใหญ่นะ
ใช่ อ่านั่งสบาย
เขาไซส์แบบ ไซส์แบบ B เลยนะ
ข้างในกว้างขวาง
เขาไม่ใช่ city car นะ
อ่า
ถ้าคุณไปซื้อ สี่แสนกว่าในท้องตลาดตอนนี้ที่เป็นมือหนึ่งไฟฟ้า คุณอาจจะได้ไซส์เล็กกว่านี้
มันจะเป็นคล้ายๆแบบ B segment
ใช่
เป็น compact กว่านี้ อันนี้
ใช่
เทียบไปจริงๆ ไซส์มันพอๆกับพวกแบบ Civic เป็น C segment ละ
อ่า นะฮะ
อ่า
แต่ถ้าไปเทียบกับ ORA Good Cat ตัวที่ทำราคาลงมาแล้ว
ครับ
นะ อย่างล่าสุดที่เราเห็นในมอเตอร์โชว์
มอเตอร์โชว์ครับ
เขาก็ทำราคาลงมา บางคนบอกอุ้ยพี่ ห้าแสนเก้าแล้วครับ
อ่า
ห้าแสนเก้านี่คือตัว สี่ร้อย เริ่มต้นนะ
ตัวเริ่มต้น ห้าเก้าเก้า
อ่า
อ่า
ห้า ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเนี่ยตัวเริ่มต้นแต่ตัวนี้
ใช่ใช่ครับ
Ultra ห้าร้อย ตัวท็อป เพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
gap มันห่างกันอยู่
ก็ผมทำการบ้านมาในตลาดเนี่ย
ราคา
ผมยังเห็น
อ่า
สี่ สี่แสนแปด สี่แสนเก้า ห้าแสนกว่า
อ่า
อ่า
แล้วแต่คนขาย
แล้วแต่คนขาย
นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยรถปีกว่าๆราคาหายไปครึ่งหนึ่ง
ครับ ครับ
ก็ถือว่าเจ้าของเขาก็ทำใจมาเยอะแล้วนะ
ก็พอดีเจ้าของต้องไปทำธุรกิจต่างประเทศครับ
อ่า
เลยจำใจจาก
อ่า เขาก็ทำใจไปเยอะแล้ว
ใช่ฮะ
บางคนอาจจะบอกว่าอุ้ยสถานการณ์รถไฟฟ้ามันมันต้องกดราคาลงไปต่ำกว่านี้
อ่า
อันนี้ก็ต้องลองดู
ก็
ฮะ
แล้วแต่ถ้าถนัดแล้วกันครับ
อ่า คือคืออย่างนี้ครับ หารถดีๆเนี่ย
ครับ
เราให้คำแนะนำกับเจ้าของนะครับ ว่าควรจะขายราคาเท่าไหร่
ใช่ ใช่ครับ
อยากขายเร็ว อยากขายช้า เจ้าของบางคนเนี่ยเขามีธงไว้ในใจ
ใช่ใช่
เขาบอกว่าเขาอยากขายราคาเนี้ย
อ่า
เราก็จะนำเสนอราคานี้ให้เขา
ใช่ครับ
แล้วรอดูว่าผ่านระยะเวลาไป
รอดู feedback
มันเดินได้ไหม
อ่าไปได้ไปไม่ได้อะไรยังไง
มีคนสนใจไหม ถ้าเงียบเลย
ใช่ครับ
ก็ต้องกลับไปหาเจ้าของอีกทีหนึ่ง
ก็ต้องกลับมาทบทวนราคากันนิดนึง
เพราะฉะนั้นอันนี้คือไม้แรก
หมายแรก
ที่เจ้าของเขาปักราคามานะฮะ
ใช่ครับ สี่แสนแปดหมื่น บาทครับ
เราไม่ขัดครับ เราทำตามนั้น
เราจัดให้ตลอดฮะ ไม่ขัดจัดให้ตลอด
ขายช้าขายเร็ว มันอยู่ที่คุณเลือกราคา
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ เราแนะนำแล้วถ้าคุณยังยืนการอยู่ก็ตามนั้น
ครับผม
นะฮะอ่ะแต่ว่าคันนี้สภาพดีจริงๆโดยรวม
ครับ ใช่ใช่
นะฮะเอามาดูเลย โอ้โห
อ่า วนทางไหนนะวนทางนี้ได้ไหมฮะ
เอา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 สภาพสีก่อน
อ่า สีก่อน สีก่อน
โอ้โห นี่รถดูแลมากดีดูแลดีนะฮะ
ฮะ
ล้างตามร้านนะครับ ไม่มีรอยขนแมวเลย
ครับ ค่อนข้าง
นะฮะ
ค่อนข้างดีเลยฮะไม่มีขนแมว
สีนี่ใสกิ้ง สภาพเป็นไงครับมีชนไหมฮะสิน
เท่าที่ดูเนี่ยยังไม่มีนะฮะ
ยังไม่มีนะ
ไม่มีลักยิ้ม ไม่มีชน ไม่มีอะไรนะฮะ เป็นสีแบบ
โอ้
first paint เลยนี้ประกัน
กิ๊บเลย
ประกันชั้นหนึ่งยังมีติดอยู่ น่าจะเดือนห้าปีหน้า
สภาพสีและสภาพภายนอกอุปกรณ์ครบชุดทั้งหมดของเขาเนี่ย ผมตีไปเลย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะฮะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยคันนี้ ไม่เอี่ยมอ่อง
อ่า
นะฮะ ยังไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้น
อันนี้เป็นรถจอดในบ้านมีหลังคาให้เขาอยู่
จอดในร่ม
จอดในร่มฮะ
ไม่ตากฝนไม่ตากแดด
ใช่ เป็น เป็นทาวน์โฮมที่มีหลังคากันมาถึงข้างหน้า
นี่แล้วก็ล้างที่ร้านตลอด
อ่า ก็เจ้าของไม่ล้างเอง
ดูแลความสะอาด ไม่ล้างเองนะฮะเอาวนไปด้านโน้นนะครับ
อ่าวนมาฮะ
ตัวท็อปก็จะมี option เซ็นเซอร์รอบคัน
อ่า
กล้อง around view ระบบแจ้งเตือนอะไรครบทุกอย่าง
ใช่ครับอันนี้ก็ยังเป็นยางออกห้างมาจิติสองหนึ่งห้า
นะฮะ
ห้าสิบ สิบแปด
อ่าล้อแม็กก็ลายเดิม standard ของเขาเลย
ใช่ฮะ
คือรถคันนี้
ล้อออกห้างเลย
ยังไม่ได้ใส่ชุดแต่งอะไรเลยใช่ไหม
accessory แบบว่าภายในเล็กๆน้อยๆแบบอะไรนะผ้าปูแบบผ้ายางกันเปื้อนอะไรเงี้ยฮะอ่า
มีภายในปะ อ๋อ อ่า
ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแบบเป็น
อ่ะ เดี๋ยวไล่ระบบให้ดูเดี๋ยวไล่ระบบให้
รถคุณผู้หญิงขับ
ก็จะน่ารักน่ารักหน่อย
นี่ครับเดี๋ยวเอากล้องเนี่ย close up ตามส่วนต่างๆแล้วคุณดูเงาสะท้อนนะ
ครับ
คือสีที่ผมบอกว่า เก้าสิบแปด เนี่ยจะบอกว่า เก้าสิบเก้า ยังได้เลย
ครับ
เพราะว่างานมันเรียบร้อยจริงๆแล้วเป็นรถไม่วิ่งต่างจังหวัดด้วยนะไม่มีรอยสะเก็ดหิน่
ใช
ไม่มีอะไรเลยอันนี้คันนี้เคยแรปมาไหม
ไม่ครับอันนี้สีสีเขาเลยฮะสีเขาเลยฮะ
ไม่น่านะ สีเดิมๆเลยนะไม่ได้แรปเลย
สีเดิมๆเขาเลยครับ
โอ้โห คือไม่มีรอยเลยอ่ะ
แล้วก็เป็นคนใช้รถไฟฟ้าที่แบบว่าไม่ได้ซื้อรถไฟฟ้ามาแล้วกะใช้คุ้มก็คือใช้ชีวิตปกติเลยออกไปกินกาแฟออกไปทำธุระกลับมาบ้านทำงานอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่าคือปี
ก็เลยไม่เลยไม่เยอะ
ถามว่าปีกว่าๆไม่สองหมื่นหนึ่งก็ใช้ทุกวันเหมือนกันนะ
ใช้ทุกวันครับ
ใช้ทุกวัน
ใช้ทุกวันครับ
อ่านะฮะ
อ่า
ก็ถือว่าจำนวนไมล์เนี่ยถือว่าถ้าเทียบกับอายุรถเนี่ยก็ถือว่ากลางๆไม่ได้แบบใช้น้อยมาก
ก็ปีละประมาณอาจจะเจ็ดแปดพัน
ใช่
เจ็ดแปดพัน
แต่รถใช้ทุกวันน่ะคุณผู้ชมไม่มีรอยเลยมันเป็นไปได้เหรอ
ก็ ไปทำธุระใกล้บ้านแล้วบ้านเขาก็อยู่แบบว่านี่ฮะแถวแถวแบบ
เออ คือเอาง่ายๆนะ ต่อให้คนขับฝีมือดีแค่ไหนอ่ะมันก็ต้องมีมอเตอร์ทรงมอเตอร์ไซค์มาเฉี่ยวกระจกกระเจิกอะไรเป็นรอยบ้างนี่ไม่มีเลยอ่ะ
ฮะ อันนี้คือ
เอี่ยมมากอ่ะ
เขาไม่ได้ทำงานออฟฟิศฮะ หมายว่าเขา
ไม่ได้วิ่งตามเวลา
ใช่เขาอยู่แบบนอกเวลา
อ๋อ
ก็มันก็เลยแบบว่าสบายหน่อยออกจากบ้านเวลาที่ผ่านรถติดไปแล้ว
อ่า อ่าไม่ได้เจอผู้คน
บางวันก็ work from home อ่าใช่
เยอะ อ่า โอเคโอเคเนี่ยถ้าใช้ทุกวันนะมือเปิดก็ต้องมีรอย
ใช่นิสัยเลย
นี่ไม่มีเลยใส่กิ้ง
ใส่กิฟใส่กิฟ
โอ้โห เอ๊ะเจ้าของเขาไปขัดสีก่อนมาปะ
ไม่นะเมื่อกี้ตอนไปเอามารถยังยังไม่ได้ล้างเพิ่งล้าง
ไม่น่านะ เหรอ
ใช่ฮะ
โอ้โหนี่นี่ถ้าไม่ได้ขัดสีมาก่อนนะ ถือว่าเป็นคนใช้รถแบบเรียบร้อยมาก
ใช่คงแบบว่าเกี่ยวแบบพวกเราอย่างเงี้ยอ่าเกี่ยวเบาๆอะไรเงี้ย
เออ นะฮะดูภายในนิดนึงครับคันนี้ก็จะเป็นสีเขียวพิตาชิโอซึ่ง
ครับ
ภายในเนี่ยเขาก็จะเป็นเบาะสีครีม
อ่า
ตัดกับสีเขียวเข้ม
ใช่
แล้วก็พวงมาลัยมี trim trim ส้มแอร์มี trim ส้ม
เออมีแอบมีแอบขลิบส้มให้เล็กน้อย
อ่า
ใช่เป็นรุ่นแบบเป็นรุ่นของเขาเลยตอนออกมา
นะฮะภายในสว่างสวยงามมาก
ใช่
น่าใช้ดูดีเลยนี่นี่ถ้าไม่เห็นรอยไอ้ตรงที่ ไอ้ตัวล็อก belt อ่ะ
ครับ
เนี่ยตัวล็อก belt เนี่ย
อ่าอ่า
ถ้าไม่เห็นรอยมันถูกระบอกนะ
นึกว่ารถใหม่
มันคือรถใหม่เลยนะ
ใช่ครับ
อันนี้มีร่องรอยเดียวที่บอกว่ารถคันนี้ใช้แล้วอ่ะ นะฮะโอ้โห แม้แต่เบาะยังสะอาดสะอ้านอยู่เลยอ่ะ
แต่เบาะสีขาวต้องทำใจครับ
ใช่ใช่นี่แต่คือเจ้าของน่าจะถนอมมากอ่ะเพราะเบาะสีครีมแบบนี้แต่ไม่มีริ้วรอยหรือว่ามีรอยนั่งเลยอ่ะไม่มีสีเลอะเลยอ่ะ
ใช่ใช่
โอ้โห เอี่ยมมากอ่ะสุดยอดมากพวงมาลัยก็ไม่มีรอยคราบมือ
ใช่ฮะ
นะฮะ คือแบบโอ้โหครบถ้วนจริง นี่
นี่ด้านหลังด้านหลัง
อ่า Good Cat เนี่ยเป็นรถไฟฟ้าไซส์ใหญ่นะฮะ
ครับ แอ
เห็นเขาทรงกลมๆอ่ะ เวลาเวลาตอนออกมาแรกๆผมแบบเอ๊ะมันจะคันเล็กแบบพวกแจ๊สป่ะอันนี้ใหญ่กว่าแจ๊สนะครับ
อ่า
นั่งหลังนะสบายเลยดู legroom เนี่ยโอ้โหแล้วไม่มีอุโมงค์กลางอ่ะเป็นรถไฟฟ้าไง
อ่า เรียบเรียบหน่อยอ่าใช่ใช่
อ่าก็นั่งสบายเข้าออกได้สบายสวยนะฮะ option ดีมีทุกอย่างครบถ้วน โอ้โหคันนี้มันรถใหม่ชัดๆนะฮะคุณดูดิแม้กระทั่งไอ้พวกแบบ
<laughs>
กลอนประตูยังไม่มีรอย
ยังไม่ ยังไม่มีรอยสึกเลยอ่ะ
นี่แสดงว่าขับคนเดียวด้วยนะ
ใช่ครับ
เบาะหลังยังไม่ค่อยเปิดประตูหลังยังไม่ค่อยเปิดเลย
ไม่มีลูกเป็นเป็นคุณผู้หญิงเป็นคุณผู้หญิง
อ่ะ ผมดูประตูหน้าขวาเนี่ยมันเป็นประตูที่คนขับเนี่ยต้องขับบ่อยที่สุดนะมันยังมีรอยกรอนมันวิ่งเข้าวิ่งออกอ่ะ
อ่า อ่า
มันยังมีรอยรอยกรอนวิ่งออก
ครับ
แต่ประตูหลังเนี่ยนี่นี่อ่ะแล้วดึงออกไป
อ่า
นี่นะอ่ะตากล้องมาดูคุณดูตรงกรอนหลังนี่
อ่า
น้อยมากอ่ะ
โอ้แทบไม่เห็นนะ
รอยน้อยมากอ่ะมันใหม่เอี่ยมอ่ะ มันเหมือนยังไม่ค่อยได้เปิดประตูเลย
ใช่เพราะว่าเป็นเจ้าของเป็นผู้หญิง
ก็เอาไว้ขับไปทำงานไปออฟฟิศแล้วออฟฟิศก็จอดในที่ร่ม
อุ้ย เจ้าของผู้หญิงส่วนใหญ่เขาจะทาครีม
ใช่
ครีมต้องเลอะเบาะนะ อันนี้ไม่ไม่มีเลอะเลยนะ
อันนี้อาจจะใส่กระโปรงยาวอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ใส่กระโปรงสั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออหรือเขามีผ้ารอง หรือมีผ้ารองอะไรเงี้ยเออโอ้โห สภาพเนี้ยบมากครับ
ล้อแม็กครับล้อแม็กล้อแม็กยังมีติดไอ้นี่อยู่เลยครับ
นะฮะ <laughs> บาร์โค้ดล้อแม็กยังอยู่เลย
ล้อแม็กยังมีติด บาร์โค้ดอยู่เลยครับยังมี label อยู่เลยครับ
บาร์โค้ดล้อแม็กยังอยู่เลย เรียกว่าถ้าล้างรถบ่อยๆเนี่ย ก็อาจจะโดนไอ้แปรงล้างอะไรขูดออกไปหมดละ
อ่า
นี่แสดงว่านานๆใช้แล้วก็ล้างแล้วก็ทนุถนอม
<laughs>
โอ้โห นี่ดูด้านท้าย Good Cat นี่ผมไม่ค่อยชอบอย่างเดียวตอนที่เขาออกมาใหม่ๆเนี่ยมันเป็นรถไม่มีไฟท้าย
ครับ อา
มันมามีต่รงนี้แทน
อ่าอยู่ตรงนี้
แล้วก็มามีตรงนี้แทน
อ่าเบรกวันที่สาม
นะฮะ มันก็เลยแบบมีความรู้สึกว่ามันออกอันตรายนิดนึงอ่ะแต่พอหลังๆเนี่ยรถไฟฟ้าก็เริ่มมีไฟทรงแปลกๆก็ก็เริ่มคุ้นชินไปแล้ว
อ่า ก็มาทรงนี้ทรงนี้ได้รับ inspire มาจาก
Porsche และ Audi
รวมหลายอย่างอ่ะ
รวมหลายอย่าง
รวมโฟกด้วย
อ่า
รวมอ่าใช่ใช่รวมโฟก
ใช่แต่ว่าแต่ว่าคนคนออกแบบเนี่ยนะฮะ ก็คือเคยอยู่พินินฟารีน่า
อ๋อ
แล้วก็ดึงตัวมาอยู่เกตวอลคือคือในยุคที่
อ่า
บริษัทค่ายจีนเนี่ยเขาเริ่มเขาเริ่มจะดีไซน์รถให้มันเป็นไฟฟ้าเนี่ยนะฮะเขาก็เริ่มดึงตัวคนที่อยู่ตามแบบแบบอะไรอะ
ครับ
Porsche Design Pininfarina นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเอามาอยู่บริษัทเขานะ
ดึงตัวง่ายสุดซื้อตัวง่ายสุด
ดีไซน์รถมันถึงออกมาเป็นแบบนี้ไง
อ่า
ใช่ไหมฮะโอ้สวยงามเลยแล้วคันใหญ่ดูดิผมกับสินยืนเนี่ยฮะพอเทียบกับตัวคนคุณจะรู้เลยว่ารถมันคันใหญ่
รถคันใหญ่รถคันใหญ่นั่งสบาย
นะฮะ มันไม่ใช่แฮชแบ็กคันเล็กๆปุ๊กปิ๊กน่ารักแบบอะไรเงี้ยไม่ใช่นะนี่คันใหญ่เลย
อ่าอ่า ครับ
นั่งสบายนะฮะนี่ Good Cat อยู่ตรงนี้นะฮะด้านหลังนี่ก็เรียบร้อยมากๆไม่มีรอยเฉี่ยวไม่มีรอยช่
ใช่ใช
นไม่มีอะไรเลยโอ้โหตัวโลโก้โลโก้ยังเงาอยู่
ยังไม่มีรอย scratch เลย
กระจกก็ไม่มีรอย
<laughs>
นะฮะโอ้ถือว่าเรียบร้อยมากๆนะครับราคาขายเท่าไหร่นะคันนี้
สี่แสนแปดหมื่นบาทครับ
สี่แสนแปดหมื่น บาทนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะไปลองขับให้ดูนะฮะว่าว่าตัวโอ้แต่
อ่า
รถ สองหมื่น โลอ่ะมันไม่น่ามีปัญหาอะไรทั้งสิ้น
ครับ
นะฮะมันน่าจะดีทุกอย่างแหละ
ครับ
อยู่ที่ว่าคุณน่ะสนใจหรือว่ามองหารถไฟฟ้าอยู่หรือเปล่าใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่ใช่
จริงๆคันนี้ มันมันจะน่าสนใจนิดนึงแบบถ้าเขายังผ่อนไฟแนนซ์อยู่
อ่า
คือดอกเบี้ยเดิมเดินไปแล้ว
เปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อ
แล้วไปเปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อมันอาจจะง่ายขึ้นมันอาจจะเข้าถึงง่ายขึ้นแต่เผอิญรถคันนี้เจ้าของเขาตัดสดไปแล้ว
อ่า ใช่ใช่ใช่ คือซื้อเงินสดตั้งแต่ป้ายแดงเลย
อ่า
ก็อาจจะเหมาะกับคนที่อยากได้เงินสดแล้วก็ลองมาต่อราคาดู
อ่า
อ่า
บางคนอาจจะอยากซื้อเงินสด
ครับ
ใช้งบไม่เยอะ
ใช
หรือบางค่นก็อ่ะจัดไฟแนนซ์ใหม่เอา
ใช่ใช่
หาดอกเบี้ยดีๆตอนนี้ซึ่งก็อาจจะหายากนิดนึงเพราะรถมือสองอาจจะยิ่งรถไฟฟ้ามือสองดอกเบี้ยอาจจะเยอะหน่อยนะฮะก็ต้องไล่เอาอ่ะเดี๋ยวไปลองขับให้ดูกันครับ
ใช่ครับ ครับ
กับ ORA Good Cat คันนี้ สี่แสนแปดหมื่น บาท ไมล์ สองหมื่นหนึ่งพัน กิโล
ครับผม
นะครับ สนใจติดต่อสินค้าดิกครับ
คลาดิกครับศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สอง สี่ สอง สี่ หนึ่งครับ
รถมือสองสภาพดี เหมือนใหม่ของแท้ แนะนำบริการผ่านใจได้สบายทันสมัยทุกแนวทางมาดูกันเถอะ
เรามาลองขับ ORA Good Cat
ORA Good Cat
ตัว Ultra ห้าร้อย นะครับ ตัวนี้ตัวท็อปเลยนะครับโอ้โห
อ่า ใช่ นี่หลังคาหลังคามีช่องแสงนี่
มี อ่ามีซันรูฟหลังคา
เอาเลยครับ หน้าเราเลย bright bright สว่างสว่างนะฮะมีแสงจากด้านบน
panoramic sunroof นี่ ตัว Ultra ห้าร้อย นี่ก็เลขกิโลที่จะวิ่งได้ในการชาร์จก็จะได้เยอะหน่อยเนาะ
ครับ ใช่ครับก็เขาเคลมมาว่าห้าร้อยกิโล
นะฮะ ครับผม
ตามมาตรฐาน
ตอนนี้แบตเรามีกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยตอนนี้ดูตรงไหนวะ
นั่นสิครับ
ดูหน้าปัดมันแล้วงงง
น่าน่าจะยังเยอะอยู่ฮะสามในสี่สามในสี่ก้อนฮะ
สามในสี่ตอนนี้ก็
อ่า
ก็วิ่งได้อีกสามร้อยเจ็ดสิบสองกิโลนะฮะ
ใช่
คือถ้าชาร์จเต็มๆเนี่ยผมว่าน่าจะอยู่ สี่ร้อย ปลายๆหรือว่าห้าร้อย
อ่า
ปริมๆใช่ไหมแต่พอวิ่งจริงก็น่าจะได้ประมาณ
ครับ
สี่ร้อย ต้นๆนะฮะ
อ่าเป็นเป็นไปได้ เพราะว่านี้มันเป็นมาตรฐาน
ใช่
เอ็น อี ดี ซี
ครับ
อ่า ห้าร้อย กิโลที่เคลมไว้ซึ่งเราก็เราไม่ได้วิ่งถึงแบตศูนย์อยู่ละ
ใช่ ใช่
อ่า เราก็ผมว่าสัก สามร้อย โลชาร์จอะกำลังดี
ใช่
safe safe
สมัยออกมาใหม่ๆเนาะเรายังไม่ค่อยคุ้นชินกับการใช้รถไฟฟ้าเรายังไม่ค่อยคุ้นชินกับอัตราเร่งของมอเตอร์เนาะคนสมัยก่อนก็เลยจะแบบว่าให้ความสำคัญนะ
ครับ
กับการแบบว่ากี่แรงม้า torque เท่าไหร่อะไรเงี้ยคือคือคนก็จะไปเข้าใจว่ารถไฟฟ้าเนี่ยมันจะต้องเอ่อมีเฮ้ยเขามี
อ่า
Easy Pass อยู่แล้วนี่เข้าได้ใช่ไหมโอเค
อ่า ใช่ครับใช่ใช่เข้าได้ครับเข้าได้
โอเค รถไฟฟ้าเนี่ยมันจะต้องมีแรงม้าเยอะๆวิ่งแรงๆอะไรเงี้ยนะฮะแต่ผมบอกเลยพอเรามีประสบการณ์กับรถไฟฟ้าผ่านมาระยะหนึ่งแล้วเนี่ย
อ่า ครับ
ผมบอกเลยนะครับว่าแค่ เจ็ดสิบแปดสิบ แรงม้าเนี่ย
ครับ
ก็ขับได้แล้ว
อ่า ใช่
ไม่ต้องไม่ต้องมอเตอร์ใหญ่นะฮะ
อ่า
ผมเข้าใจว่าคันนี้น่าจะร้อยกว่า
ร้อยสี่สิบสาม แรงม้าครับ
อ่าร้อยสี่สิบสามแรงม้ามอเตอร์
แล้วก็ ร้อยสี่สิบสาม แรงม้าเนี่ยคันนี้
ครับ
top speed อยู่ที่ ร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ก็พอแล้ว
อันนี้คือตาม spec sheet นะ
ใช่
อ่า เราไม่ได้ลอง อันนี้ต้อง ต้อง ต้องเรียนแจ้งก่อน เราไม่ได้ลอง แต่เรา
แจ้งตาม spec sheet นะครับ
ใช่ใช้ในเมืองพอแล้ววิ่งต่างจังหวัดก็วิ่งได้วิ่งได้สักร้อยยี่สิบนี่ก็ถือว่า
ใช่ใช่ โอ้ สบายสบาย
โอเคใช้ได้แล้ว
ร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ ไปเรื่อยๆ
อ่า สบายแล้ว
ครับ
นะฮะแล้วอัตราเร่งเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยรถไฟฟ้าเนี่ย torque เขาดีนะครับสิ่งหนึ่งที่อยากจะบรรยายคือคนที่ยังไม่เคยใช้
ใช่ครับ
ORA Good Cat
ครับ
ผมจะบอกว่ามันเป็นรถอีกคันหนึ่งที่ทัศนวิสัยรอบคันเนี่ย
อ่า
โล่งโปร่งมากเลยนะ
ใช่ใช่
คือเสา A เสา B เสา C ของเขาเนี่ยอยู่นอกแนวสายตาทั้งสิ้นเลยถ้าคุณมองผ่านกระจกหน้าคุณมองผ่านกระจกมองข้างคุณมองไปด้านข้างด้านซ้ายคุณมองกระจกมองหลัง
อ่า ครับ ครับ
เออมันเป็นรถที่ออกแบบดีมากนะ คือ เสา A เสา B เสา C มันมันหายไปเลยอ่ะมันไม่บดบังเราอ่ะ
มัน จัดวางไว้แบบไม่เกะกะลูกตา
อยู่ในเหลี่ยมที่มองเห็นได้ทั่วคัน
อ่า อยู่ในที่ที่ควรจะอยู่แล้วไม่เกะกะเรา
ใช่ ใช่รุ่นนี้เนี่ยอาจจะแบบว่าเป็นรถไฟฟ้ารถแรกๆไอตัวจอที่มาให้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมือนรถไฟฟ้ารุ่นหลังๆที่แบบเป็นจอยาวๆเป็น
ครับ
iPad แนวตั้งลงมาแต่เขาก็ยังมีความคลาสสิกอยู่นะเนี่ยมีปุ่ม
อ่า
ล้อนสวิตช์คล้ายๆกับมินิอ่า
ล้นสวิตช์ ของอ่า ประมาณนั้น
ใช่คือมันมีความเป็นมินิอ่ะนะฮะไอมินิที่เป็น Cooper เอส อี อ่ะ
ครับ
ทุกวันนี้ก็ใช้โครงตัวถังตัวเดียวกัน
อ่า
กับ ORA Good Cat
โอ
ผลิตโด้ยโรงงาน ORA Good Cat นะ Great Wall Motor ผลิตให้นะมินิตัวใหม่เนี่ยเพราะฉะนั้นขับคันนี้เหมือนขับมินิเลยครับ
ว้าว อ่า
เพียงแค่มอเตอร์คนละเบอร์
อ่า
แรงม้าคนละตัว
อื
ต่างกันนิดหน่อย
ม
นะฮะร้อยสี่สิบกับร้อยเจ็ดสิบผมว่าไม่ต่างกันนะฮะ
อ่า
ขับสบายเนี่ยฮะแล้วเร่งเครื่องดีเนี่ยฮะปุ๊ดป๊าด
คือรถไฟฟ้าไม่ไม่มีหน่วงฮะ
ขับแซง ไม่มีหน่วง
มอเตอร์กดไปแล้วก็ปั่นเลยปึ๊ด
ใช่ คุณไปตั้งค่าว่าคุณจะ regen ระดับไหน
ใช่
นะฮะถ้าคนแบบว่าขับคล่องๆนะไม่กลัวเวียนหัวคุณก็เปิด regen แบบเต็มที่ไปเลยมันก็ได้แบตคืนมาเรื่อยๆ
อ่า
นะฮะเร่งๆผ่อนๆเดี๋ยวเขาก็ได้แบตคืนมา
อันนั้นต้องขับคนเดียวเพราะว่าถ้า <laughs> ครับ
แต่ความสวยเนี่ยความสวยเนี่ยต้องยกให้นะ
อ่า
เพราะว่าโอ้โหภายในครีมกับเขียวเนี่ยแม่
มัน
มันดูผู้ดีผู้ดีอ่ะ
มันเข้ากันเข้ากัน
<laughs> มันดูผู้ดีผู้ดีนะผมว่าสาวๆชอบคันนี้
อ่าเป็นรถของสาวๆเพราะเจ้าเจ้าของเดิมก็เป็นคุณผู้หญิง
ใช่ก็ใครสนใจติดต่อสิน
ครับ
นะครับขาดิกตามเบอร์โทรดังต่อไปนี้ครับ
ครับสินค้าดีครับศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สอง สี่ สอง สี่ หนึ่งครับโทรได้ตลอดเลยนะครับ
ครับผม ลองมานัดดูรถนะครับแล้วก็เรื่องราคงราคาเนี่ยเจรจากับเจ้าของรถได้นะฮะถ้าเห็นว่าสูงไปอยากได้ต่ำกว่านี้ลองลองเจรจาดูนะฮะ
ครับ ใช่
ครับ
คือของแบบนี้มันก็ต้องดูว่าคนส่วนใหญ่ตอนนี้ภาพลักษณ์ของรถไฟฟ้ามือสองอ่ะเขาอาจจะคิดว่าแบบโอ้มันเป็นรถมือสอง
อ่า
มันรถใช้แล้วแบตเตอรี่มันเริ่มเสื่อมไปแล้วแต่จริงๆมันก็เพิ่ง สองหมื่น โลนะ ใช่ไหมฮะมันยังเหลือเยอะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับประประกันก็ยังเหลือระยะก็ยังเหลือ
เพราะฉะนั้น อ่ะกับ กับความเชื่อบางคนอ่ะคิดว่าราคามันต้องต่ำกว่านี้ไหมก็ลองมาเจรจาดูครับคือ
ครับ ใช่ครับ
คือถ้าคุณอยากได้ราคาต่ำกว่านี้เจ้าของเขาอาจจะยังไม่
อ่า ยังไม่ตัดสินใจ
เขายังไม่ตัดสินใจเขาก็ต้องรอดูคนอื่นไปก่อนแล้วถ้ารอดูไปสักเดือนสองเดือนราคามันไม่ได้แสดงว่าราคาที่เจ้าของตั้งไว้อาจจะสูงไป
อ่า ใช่ใช่ อ่า
อ่ะอันนี้อันนี้ผมเล่าความเป็นไปได้นะ
ครับครับ
ว่าว่ามันอาจจะเป็นอย่างนี้ถึงตอนนั้นคุณก็อาจจะยับอีกทีนึงว่าเอ๊ะพี่ราคาที่เคยต่อไว้โอเคไหม
อ่าใช่ใช่
อ่าผ่านไปเท่าไหร่แล้วถ้ารถยังไม่ออกอยากขายไหมครับอะไรเงี้ย
ครูนะครับหลังบีเอ็มไปได้เลยครับใช่
นะฮะ
ไปได้เลยครับ
ใช่ ผมว่าคนทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นผู้ใช้รถแหละที่จะมาต่อราคาคันนี้เพราะว่ารถเต็นท์น่าจะไม่น่าอยากแบกไว้
อืม
ใช่ใช่
อะนะฮะเต็นท์ไม่น่าจะตัดไปแล้วก็
ครับ
ไม่น่าจะอยากแบกไว้เพราะว่ารถไฟฟ้ามันก็จะออกยากเหมาะสำหรับคนที่อยากได้รถไฟฟ้าจริงๆแล้วก็รถคันนี้สภาพดีเหมือนได้รถใหม่ในราคาต้นทุนที่ถูกลงไปเยอะ
ครับ อ่าใช่
กับไซส์รถกับขนาดของรถกับ รุ่นของรถ
ครับ
นะฮะกับราคาที่คุณต่อรองกับลูกค้ากับคนขายแล้วเนี่ยเขาคิดว่าเหมาะสมเจอกันได้ตรงไหนเจอตรงนั้นแล้ว
อ่า
happy กันทุกฝ่าย
ตัวเลขเป็นเรื่องที่ต่อรองกันได้ครับถ้าสนใจจริงๆดูแล้วชอบสภาพจริงๆนัดลองมาดูตัวจริงลองขับแล้วต่อราคากันหน้ารถได้เลยครับ
นะครับ ครับผม ใช่ ใช่แต่สิ่งที่ผมบอกได้คือสภาพดีมากๆนะ
ครับ
มีจุดเดียวเมื่อกี้ตอนเราถ่าย insert เนี่ย
ครับ
เราแวบไปเห็นตรงซุ้มล้อหลัง
อ่าบางโคนหลังซ้าย
อ่าบังโคลนหลังซ้ายนะฮะมีรอยลักยิ้มนิดหนึ่ง
อ่า รอยลักยิ้มโดนเปิดประตูมาโดน
ซึ่ง ซึ่งดันได้น่าจะเป็นรถคันอื่นเปิดประตูมาโดนซึ่งดันออกได้ครับไม่
ใช่ นิดเดียวครับ
เสียเงินไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท
อ่า
นะฮะจบเลยดันออกมาปุ๊บเนี่ยรู้เรื่อง
ครับ
เนียนกิ๊บนะฮะฟิล์มเนี่ยโอ้โหตัว สาม เอ็ม ยังอยู่เลยอ่ะ
ใช่ใหม่มาก
นี่ฟิล์มสาม เอ็มนะคันนี้น่าจะเป็นคริสตัลไลน์
เป็นเซเรเมติกฮะเซเรเมติก
อ๋อเซราเมติกโอ
อ่านะฮะมีรุ่นอยู่เซเรเม้ติก ไอ อาร์
เฮ้ย
อ่า
นี่ฟิล์มอย่างดีนะแล้วอายุปีกว่าๆเอง
โอ้ยใช้ได้อีกยาวฮะ
นะฮะรถคันนี้เนี่ยผมว่าซื้อมา
แล้ว
สี่แสนแปดหมื่น หรือว่าราคาที่คุณต่อรองเขาได้นะเสร็จแล้วคุณใช้ได้อีกหลายปีเลยอ่ะห้าปีสิบปี
ครับ
นะฮะรับรองคุ้มนะฮะเป็นต้นทุนที่ไม่แพงนะครับซื้อรถไฟฟ้าซื้อตอนมือสองแบบนี้ก็คุ้มค่าดีนะ
ใช่ฮะใช่ ผมว่ามันก็มีเจ้าของแรกแอปสอบแอปสอบค่าใช้งานให้ไปแล้ว
อ่า ใช่
ส่วนหนึ่ง
ถูกไม่ส่วนหนึ่งอะครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งอ่ะครึ่งหนึ่งปีกว่าหายไปครึ่งหนึ่ง
โอ้โห คนขายก็เจ็บปวดอยู่
ก็
นะฮะ
ทำใจจากฮะอันนี้ทำใจจาก
อ่าเพราะฉะนั้นถือว่าช่วยๆกันนะฮะได้ที่ราคาไหนก็ช่วยๆกันเอาที่คุ้มค่า
ใช่ครับ ใช่ใช่
happy ทั้งสองฝ่ายนะครับ
ครับ
เราก็ พยายามเข้าใจทั้งสองฝ่ายทั้งคนซื้อและคนขายนะฮะ
ครับ
ในช่วงของเราเนี่ยเราก็พยายามเอาใจทั้งสองฝ่ายว่า
อ่า ใช่ใช่
อ่ะ ลองหาจุดที่สมดุลดูนะครับ
ก็เป็นจุดที่คนขายโอเคคนซื้อโอเคก็เกิดดีลกันนะครับแล้วก็ช่วยช่วยให้ทั้งสองสองฝั่งเนี่ยคนหนึงได้ขายรถคนหนึงได้รถไปใช้อ่า
ครับ อ่า ใช่ใช่มันคือมันคือวัตถุประสงค์ของรายการเราอยู่แล้วหารถดีๆเนี่ยคือคนที่จะขายเขาต้อง
ครับ
happy ด้วยนะฮะ
ครับ
มันมันไม่ใช่กลไกตลาดที่จะมาอ้างว่าแบบโอ้ยอย่างนี้ไม่ได้หรอกแบรนด์นี้อย่างนี้เขาอย่างนั้นราคามันลงมันลดมาแล้วต้นมือหนึ่งมันเท่านี้ เราจะไม่มีคำอ้างนี้ครับแต่เราจะดูจากสภาพแวดล้อมว่าเนี่ยองค์ประกอบมันเท่านี้รถมันใหม่มันสวยขนาดนี้
ครับ
ใช่ไหมแล้วราคาเนี่ยคุณต่อรองกับเจ้าของมันจะได้แบบเป็น
อ่า
happy ทั้งสองฝ่ายนะฮะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับ
นะครับ อยู่กันแบบว่า happy มีความสุขนะครับ
อ่า
ฝากไว้ด้วยนะครับกับ ORA Good Cat สีเขียว
Ultra ครับผม
Pistachio ตัวนี้เป็น
อ่า
ห้าร้อย Ultra สภาพใหม่มาก
เป็น ใช่
วิ่ง สองหมื่นหนึ่งพัน โล
ครับผม
นะฮะสนใจติดต่อน้องสินค้าดิกครับ
ครับศูนย์เก้าแปดเจ็ดเก้าสองสี่สองสี่หนึ่งครับ
ครับผมนะฮะฝากไว้แล้วฝากไว้ด้วยนะครับคันนี้
อ่า ครับ
ครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รถมือสองสภาพดี เหมือนใหม่ของแท้ แนะนำบริการผ่านใจได้สบายทันสมัยทุกแนวทาง มาดูกันเถอะ